สวัสดีครับวันนี้บางมีของเล่นมาใหม่ เรามาทำกล่องใส่ iPod กันด้วย สไตล์ของเราเองไม่เหมือนใครโดยใช้เศษหนังฟอกฝาด คือเศษหนังฟอกฝาดใช่ไหม เศษหนังฟอกฝาดมันคุณดีของมันก็คือหนังฟอกฝาดนี่มันเป็นหนังอิตาลีหนังนิ่มซึ่งเราสามารถ ลงสีอะไรก็ได้ที่เราต้องการและเราสามารถเพ้นท์เป็นลายการ์ตูนได้ด้วยเพราะไอ้ตัวเนี้ย ส่วนมากปัญหาของมันก็คือ จะดำ ตอนนี้บางขึ้นบล็อกไปแล้ว ปึ๊บ แล้วเราสามารถที่จะ ใส่ detail ยังไงก็ได้หรือว่าเราจะ ตอกชื่อเราไปก็ได้เป็นเก๋ไก๋สไตล์เรานี่บาง การทำบล็อกฟอกฝาดเนี่ยทำบล็อกตัวเนี้ยทำบล็อกใส่ iPod เดี๋ยวนี้เราก็จะตัดเก็บรายละเอียดหมดเลยเก็บแล้วก็เก็บขอบเก็บอะไรหมดสวยนะเราสามารถทำ iPod ใช้เองเป็นสไตล์เราได้ เทคนิคการขึ้นรูปหนังเนี่ยมันไม่ได้ยาก นะ แล้วเราก็จะมี iPod ของเราเอง ซึ่งมันเก๋ไก๋จะเพ้นเป็นลายการ์ตูนหนังฟอกฝาดมันดีตรงว่ามันสามารถเพิ่มสีเราสามารถเล่น detail ได้ใช่ไหมจะใส่หูกระต่ายจะใส่อะไรก็ลองนึกภาพตามบางไปดูนะแล้วมันก็จะ คือความคงทนไม่ต้องพูดถึงหนังมันใช้ได้เป็น10 ปีอยู่แล้วและมันคลาสสิกแล้วเราจะทำแบบไหนก็ได้อย่างเงี้ยเราตอกชื่อเราก็ได้หรือว่าใส่หูใส่ตา เพ้นเป็นรูปการ์ตูนรูปกราฟิกได้หมดเลยนะ เนี่ย หรือเราจะทำแบบว่า ของตรงนี้หิ้วอะไรได้หมดนี่คือ ของเล่นเก๋ๆ คือใช้เศษหนังฟอกฝาดให้เป็นประโยชน์เนี่ย แต่การขึ้นบล็อกนี่มันสำคัญนะขึ้นยากนะบล็อกนี่ถ้าเราขึ้นบล็อกไม่เป็น นะ เห็นไหม ตอนนี้ก็ จัดทรงแล้ว เป็นที่ใส่ iPod สไตล์ตัวเอง เดี๋ยวเก็บรายละเอียดหมดปุ๊บลงทรงลงสีเพ้น ก็เป็นสไตล์เรา ใส่ลูกเล่นนะตอนนี้ต้องยึดทรงให้ได้ก่อน ตัวเนี้ยตัวขั้นตอนสำคัญไอ้ทำเป็นสี่เหลี่ยมอะทำง่ายถ้าทำเป็นสี่เหลี่ยมเป็นกล่องแต่การที่จะทำให้มันเข้าเซตอย่างเงี้ยมันก็ มีสูตรมี อันนี้เหมือนกันนะมันมีแบบเคล็ดลับมีการทำ